ผมรับไม่ได้ที่ Blake Lively อาจจะชนะคดีในศาลเนี่ยนะฮะ แต่ว่าผมคิดว่าพาดหัว Manager อันนี้เป็นพาดหัวเดียวซึ่งมีความหมายแล้วล่ะ Blake Lively งานเข้าคลิปใหม่โผล่ Baldoni แฉว่า Blake เธอเองเป็นคนซึ่งด้นจูบเองในฉากที่ถูกตัด อ๋อ Blake เนี่ยอยากจูบ Justin Baldoni Justin Baldoni เขาหล่อไง เขาน่ารักด้วย เขาเสน่ห์แรงด้วย แล้วเขาเป็นผู้ชายซึ่งฟังผู้หญิงได้เก่งด้วย คือ Baldoni มันเป็นมนุษย์ perfect อะสำหรับผมนะฮะ ถ้าผมเป็น Blake Lively ผมก็คงหลงรักอะพอผมหลงรักเสร็จอะผมก็จะรู้สึกผิดไง รู้สึกผิดเสร็จแล้วก็กลับไปหา Ryan Reynolds แล้วก็ไปโวยวายอะไรเงี้ย แล้วก็ไปโวยวายว่าโอ้ยไอ้นี่มันแบบ came on to me, it's ridiculous, this handsome man came on to me เขากลับไปบ่นให้ Ryan Reynolds ฟังไง Ryan Reynolds ก็โมโหตะบะแตกเลยก็หวงเมียมาก Ryan ก็หวงเมียตลอดเวลานะฮะ แต่ Ryan Reynolds ก็ยอดคนนะ อยู่กินกันมากับ Blake Lively เนี่ยมีลูกกันหลายคนก็ยังหึงหวงเมียในแบบที่พร้อมฆ่า Baldoni อยู่ แล้วก็ฆ่าจริงๆฆ่าด้วยการฆ่าชีวิตในการเป็นผู้กำกับนะฮะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยผมเนี่ยนะชอบเรื่องนี้มาก แล้วผมชอบเรื่องนี้มากพอที่ผมลุ้นคู่นี้ด้วยอะผมต้องยอมรับสารภาพ แล้วหนึ่งในเหตุผลที่ผมเสียใจมากตอนที่มีคดีฟ้องก็เพราะว่าผมดู It Ends With Us ตั้งแต่โฆษณา trailer แล้วผมรู้สึกเลยว่าเคมีของ Blake และ Justin Baldoni เนี่ยมีเป็นเคมีที่แบบของจริง แล้วพอผู้หญิงมาหาเรื่องเนี่ยผมเลยแบบหมดศรัทธากับ Blake ไปเลย ผมก็เลยจัดเต็มนะฮะ อย่างไรก็ดีตกลง Manager รายงานว่า Baldoni แฉว่าฉากจูบนี่คือเป็นไอเดียของ Blake หมดเลยนะฮะ แต่อันนี้ Blake เนี่ยเขาตั้งใจจูบไงเขาขยับยกขาตัวเองขึ้นไปจูบเขาเขียนฉากนี้เข้าไป แต่ว่าอันนี้ผมถือว่าจัสตินลวนลามนะฮะ เพราะว่าจัสตินเขาบังอาจเอามือเนี่ยมาจับที่แขนมาจับที่มือดูดิ อันนี้ล่วงเกินอยู่นะเพราะฉะนั้น Blake ก็มีสิทธิ์โวยนะครับฉันเป็นดาราระดับนี้เธอมาล่วงเกินฉันอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ Blake ก็โวยไป ก็อย่างไรก็ดีถ้าคุณต้องการความสุขในใจนะครับ แล้วก็ต้องการคิดถึงสมัยที่ Blake เนี่ย top form แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะ concoct เรื่องขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงร่วมบนหน้าจอแบบนี้ ถ้าคุณคิดถึง Blake Lively ในสมัยที่ก่อนมีบุตรก่อนแต่งงาน แล้วก็สดโสดซิงซิงในแบบที่ตอนนั้นคบกับดาราที่เล่นด้วยกันนะเป็นแฟนกับดาราซึ่งเป็นหนึ่งในนักแสดงในซีรีส์ Gossip Girl เนี่ยผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเข้าไป Netflix แล้วก็พิมพ์คำว่า Gossip Girl แล้วก็ดู Blake Lively ซีซั่นแรก นั่นคือ Blake Top Form ซีซั่นแรกชอบมาก แล้วเสร็จแล้วพอดูเรื่องนั้นเสร็จก็ดู Age of Adaline ที่เล่นกับ Harrison Ford นะฮะ เปิดผลการศึกษาภัยพลาสติกต่อสัตว์ในทะเลอันตรายกว่าที่คิด มันไม่อันตรายกว่าที่คิดฮะเพราะว่าเท่าที่คิดอยู่มันก็อันตรายอยู่แล้วฮะเราทุกคนทราบดี มันไม่สามารถอันตรายกว่าที่คิดได้ ส่วน บี บี ซี นะฮะเขาฮือฮากันเรื่องเอปสตีนนะฮะแต่ไม่ต้องกังวลผมคิดว่าอีกสักพักก็คงจะมีข่าวเรื่องเอปสตีนมากลบแล้วว่าใครไปสังสรรค์ที่เกาะเอปสตีน Island บ้าง แต่ผมจะบอกว่าคนซึ่งไปที่เกาะเอปสตีนก็ไม่ได้แปลว่าไปหลับนอนกับผู้หญิงซึ่งไม่ได้บรรลุนิติภาวะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีชื่อว่าใครไปปาร์ตี้ที่เกาะเอปสตีนก็อย่าไปคิดว่านั่นคือแบบความชั่วร้ายหมดทุกคนนะครับเข้าใจว่าอดีตรัฐมนตรีคลังในยุคคลินตันก็ไปนะครับแลร์รี่ซัมเมอร์ซึ่งตอนนี้เขาก็เลยเงียบไปเลยนะฮะ Israel pushing Palestinian to leave Gaza voluntarily อ่า That's been the plan all along ก็อิสราเอลเขาต้องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นิกกี้มีนาชก็ฟังวาทกรรมมาจากทรัมป์แล้วก็เดินหน้าในการช่วยเหลือชาวคริสต์ซึ่งถูกไล่ล่าในไนจีเรียนะฮะ ทรัมป์ปกป้องมงกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียนะฮะเรื่องคามาลคาชอกกี้นะครับว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรนะฮะคุณจะให้เขายอมรับกลางห้องโอเวลเหรอฮะนักข่าวเอ้ย ถามประเด็นนี้ซึ่งซึ่งหน้าเลยนะฮะมิงกาเคลลี่เคยเป็นแฟนกับเทรเวอร์โนอาห์นะฮะแล้วก็เคยเป็นแฟนกับอเล็กซ์โรดริเกสตอนนี้มีแฟนใหม่นะฮะ จริงๆ ตอนแรกผมหวังว่าคนนี้นะให้เขาลงเอยกับเทรเวอร์โนอาห์ จีราฟนี้มาจากที่ไหนเป็นภาพที่ Kenya Wildlife Services เค ดับเบิลยู เอส นะครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเคนยาช่วยกันยิงลูกดอก ซึ่งเป็นยาสลบใส่จีราฟ เพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายจีราฟตัวเมียมาไซจากเขตคูดงพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ ระหว่างภูเขา Mount Longonot นะและอุทยาน Hell's Gate Park ในประเทศเคนยา การเคลื่อนย้ายเกิดขึ้นหลังจากถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติถูกขายต่อเพื่อพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และกำลังอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมโดยจุดหมายปลายทางใหม่ของสัตว์เหล่านี้คือหุบเขา Rift Valley นะครับซึ่งอยู่ในตะวันออกของเคนยาอ๋อก็อยู่ในเคนยาไม่ได้ไปไหน ก็คือย้ายจิราฟจากย่านหนึ่งในเคนยาไปอีกย่านหนึ่งนะฮะเขาก็ดูแลกันปิดหน้าปิดตามันด้วยนะฮะเลือกตั้งปี หกเก้า พี่เอี่ยวเขียนบอกว่าเป็นก้าวข้ามการเมืองลุง ผมเติมให้กับพี่เอี่ยวนิดนึงได้ไหมสมมุติว่าผมยังจัดโดสอยู่เนี่ยผมขอทำนายไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะฮะว่าที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือฉากสุดท้ายของท่านอดีตนายกทักษิณซึ่งจะตามมาด้วยเลือกตั้งปี หกเก้า ซึ่งเป็นหมากกำจัดพรรคส้มฮะนะฮะ This is a freaking spoiler again นะครับก็คือว่าผู้กำหนดเกมเนี่ยเขาเชือดพรรคส้มต่อนะครับอันนี้คือผมบอกไว้ล่วงหน้านะฮะเพราะฉะนั้นเลือกตั้ง หกเก้า เนี่ยไม่ใช่ก้าวข้ามการเมืองลุง เลือกตั้ง หกเก้า คือครั้งสุดท้ายของพรรคประชาชน ยกเว้นซะว่าผู้กำหนดเกมปอดแหกแล้วก็เปลี่ยนแผน โอเค เมื่อคืนนี้จู่ๆผมใช้ ChatGPT ไม่ได้พอผมใช้ ChatGPT ไม่ได้อะผมก็คิดว่ามันเป็นปัญหาที่ตัวผม ปรากฏว่าเป็นปัญหาที่ Cloudflare นะครับล่มออนไลน์เมื่อวานนี้ ฉุดหุ้น tech ร่วงไปด้วยเลยนะฮะ ก็โดนกันหนักเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น X หรือ OpenAI ไปกันที่กรุงเทพธุรกิจ Shirking at work เลือกงานต่ำกว่าความสามารถ โอ้ ก็คือ slacking off นะฮะฝ่าวิกฤตโตช้าเรื้อรังก็มันฝ่าไม่ได้แล้วฮะไม่ต้องไปฝ่าแล้วฮะมันมันเกินความสามารถ ผลวิจัยชี้ว่าสุนัขจับโกหกได้ในขณะที่เด็กและลิงทำไม่ได้ โอ้ว้าว very cool รู้จักแมวเท้าดำแมวแอฟริกาสุดจิ๋วแต่เป็นนักล่าที่เหนือกว่าสิงโต ว้าว เสร็จแล้ว ทำไมเราถึงเอามือจับหน้าเวลาที่เครียด อ่านได้นะฮะแต่ถ้าคุณต้องอ่านบทความนี้ก็แสดงว่าคุณคงคร่ำเครียดมากเกินพอแล้ว